กองเชียร์ลาวแห่สะใจ ไทยแพ้เวียดนาม 2-1 ฟุตบอลไทยไปเยือน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้า พวมตื่นนอนครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เสียเงิน 3,000 บาท โอนเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เพราะว่าผมเชียร์ทีมไทยครับ ผมลองไปเยือนเขาอยู่ในเวียดนามนะครับพี่น้อง ในที่สุดไทยก็พ่ายแพ้ไป 1-2 หรือว่าเวียดนามชนะ 2-1 แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจนะครับ ไปดูคอมเมนต์นะครับ โอ้โห ถล่มทลาย มีการโพสต์ลงในเพจฟุตบอลลาว อันนี้เขาโพสต์ลงเป็นภาษาลาวนะครับ จบเกม เวียดนาม 2 ไทย 1 ในรายการ ASEAN Mitsubishi Electric cup 2024 นะครับ แต่ละคอมเมนต์นะครับ โอ้โห 80-90% นะครับ สะใจ ไทยแพ้เวียดนาม นี่แหละครับพี่น้อง อย่างที่ผมบอกนะครับว่าบรรดาข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐ หรือคนลาวจำนวนมากเนี่ย วันไหนที่ไทยกับเวียดนามเจอกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆ เรื่องการแข่งขัน หรือว่า competition อะไรเนี่ย ระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ย คือคนลาวจำนวนมากนะ คือจะเชียร์เวียดนาม เชียร์บรรพบุรุษตัวเอง เชียร์พ่อตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าบรรพบุรุษเขาเนี่ยมาจากเวียดนาม ตลอด 40-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โดนพวกเวียดนามเขาปั่นสมองไง เขาเลี้ยงไว้ เป็นเมืองขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวมาลองอ่านดูคอมเมนต์นะครับ <coughs> ในเพจนะครับ เพจโทรโข่งก็ขึ้นนะครับ เพจฟุตบอลลาวก็ขึ้น มีคนลาวคนนี้บอกว่า สะใจ ไทยแพ้สักที ปากดี เวลาชนะลาวนี่ออกข่าวบ่อยเหลือเกิน ถ้าแปลเป็นภาษาไทย คนนี้ก็มาคอมเมนต์ต่อบอกว่า ไทยมีแต่โม้ จะเก่งที่ไหนล่ะ แพ้เวียดนาม นะ คนนี้ก็มาคอมเมนต์อีกบอกว่า เวียดนามน่าจะชนะสักโหลหนึ่ง 12-1 เพิ่นว่านะครับ พูดเหมือนว่าไทยนี่ไม่มีแข้งไม่มีขาเลยนะ 12-1 นะครับ ถ้าลาวเจอกับไทยนะ 8-0 10-0 นะ เคยเจอมาแล้ว <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกว่า เวียดนามเล่นดี พัฒนา ไทยมีแต่โม้ แล้วก็มีคนลาวคนนี้มาบอกว่า ไทยยังมีลุ้น เพราะว่าเวียดนามต้องไปเยือนนะครับ อันนี้ก็พอมีเหตุผลหน่อยนะครับ ไม่ได้มาซ้ำเติมกันนะ คนนี้ก็บอกว่า ไทยเล่นแรง เล่นหนักกว่าเวียดนาม รอดู ว่าซั่น เวียดนามไปเยือน <laughs> นะครับ คอมเมนต์สุดท้าย รอดู เวียดนามจะเจออะไร ถ้าไปเยือน ไทยเล่นแรง สกปรกนะ แปลเป็นไทย <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ฟุตบอล ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าความคิดตั้งแต่หลายแมตช์นะครับที่ผ่านๆ มานะครับ ถ้าไทยเจอกับเวียดนามเนี่ย อย่าไปหวังกองเชียร์ลาวนะ ที่เขาจะมาเชียร์ทีมชาติไทย ไม่มีทางนะครับ ส่วนมากมีแต่รอซ้ำเติมนะครับ โดยเฉพาะบรรดาข้าราชการ ผู้ที่เรียนจบในเวียดนาม คือทุกคนแหละครับ คนที่เป็นข้าราชการในลาวส่วนมากเขาก็จะฝักใฝ่เวียดนามเป็นหลัก เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นข้าราชการที่อยู่ในตำแหน่ง อยู่ในการงาน อยู่ในการเรียนอยู่ เอาง่ายๆ ครับ เขาก็ต้องไม่ชอบไทยมาตั้งแต่ไหนอยู่แล้ว อาจจะเพราะกลุ่มนี้นะ ไม่ได้เหมารวมประชาชนนะ แต่เวลาที่เรามีปัญหาอะไรเนี่ย ไม่ได้ว่าเวียดนามจะมาสนใจลาวนะ มีแต่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ ไปช่วยเหลือ แต่คนกลุ่มนี้ก็ไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยคิดจะเชียร์ทีมชาติไทยนะ เวลาทีมชาติไทยตกรอบเนี่ย ก็เอาไปโพสต์ลง อันนี้รอดูนะเนี่ย สมมุตินะ ถ้าไทยแพ้ในบ้านนะครับ โอ้โห คอมเมนต์เป็นพันๆ มาแล้ว ไทยแพ้คาบ้าน จุดจบของบอลไทย ชนะแต่ลาว แพ้ลาวไม่เคยนำเสนอ ชนะนำเสนอ ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับ ด้วยความสะใจ คำว่าบ้านพี่เมืองน้องเนี่ย ทุกคน มันก็ตาสว่างกันแล้วหรือยังนะครับ ว่ากลุ่มข้าราชการคนที่มีอำนาจชนชั้นปกครองในลาวเนี่ย เขาไม่ได้คิดว่าไทยเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับ เขาคิดว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดูห่างๆ กว่าเวียดนาม ถ้าเวียดนามเนี่ยเขาจะใช้คำว่าบ้านอ้ายเมืองน้อง สองพรรคสองรัฐ มีความสัมพันธ์กัน สาบานกัน ขับไล่จักรพรรดิอเมริกา ขับไล่ฝรั่งเศส เวียดนามนี่เป็นผู้ปลดปล่อยหรือว่าปลดแอกลาว แต่ว่าไทยนี่คือผู้รุกราน หวังที่จะเอาของลาว เอานั่นจากลาว เอานี่จากลาว เอาดินแดนของลาว มันก็จะมาในทำนองนี้ คือการปลูกฝัง ประวัติศาสตร์ การเสี้ยมสอนนี่มันได้ผลจริงๆ นะ ระบบระบอบนี้มันได้ผลจริงๆ มันทำให้คนที่ เติบโตขึ้นมาเนี่ย อยู่ในวัยรุ่นลาวนะ มันก็จะมีความเชื่อ เพราะว่าการเรียนเนี่ยมันได้ผลนะครับ ตราบใดที่ตำราการสอนการเรียนไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ยัดข้อมูลผิดๆ ใส่หัวคนลาวกลุ่มนี้นะ มันก็จะมีความคิดแบบนี้ต่อไทยตลอดไปนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับ ทีมไทยนะครับ สู้ๆ นะครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับ ที่จะมาเตะที่บ้านเรานะครับ เราก็พยายามใช้สตินะครับ อย่าใช้อารมณ์ อย่ากดดัน กดดันไม่ได้นะครับ เล่นในบ้านนะครับ เรื่องฟุตบอลเนี่ย มันต้องเล่นกันเป็นทีม อย่าเสียอารมณ์ อย่าเสียสมาธินะครับ เราคิดซะว่าเล่นในบ้าน เราอย่าไปแบกความกดดันกับกองเชียร์ของบ้านเราเองนะครับ เราเล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับ แพ้ 2-1 ในเวียดนามก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับทุกคน ไม่น่าเกลียด เพราะว่าเล่นในบ้านเขา เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะแก้ไขในแมตช์ต่อๆ ไปนะครับ ให้กำลังใจทีมไทยนะครับทุกคนนะครับ ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกท่าน ที่สำคัญก็ใครที่เป็นสายเล่นนะครับ แก้ใหม่ครับ แก้ใหม่ เสียเงินไม่เป็นไรนะครับ แก้ใหม่ เล่นในบ้านยังไงก็ต้องดีนะครับ เพราะว่ากองเชียร์เรามีนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ